สวัสดีครับ จุงกะ สวัสดี นี่ว่าจุงกะ จุงกะ ภาษาเขมร ภาษาไทยเขาเรียกว่าสวัสดีครับ PC 130 ว่าจังใดน้อหัวหน้า นี่รถดำรอนะจ๊ะ อันนี้ก็ขุดสระเมื่อวาน ก็ใกล้จะเสร็จ วันนี้น่าจะจบแน่นอน นี่สระลูกไม่ใหญ่ เอาดินออกไปนะครับ นี่ก็รถเก่าที่ซื้อมาราคา 100,000 ก็มีปัญหาแล้ว ไดสตาร์ทพัง วันนี้ก็ไม่ได้มา ยังให้ช่างซ่อมอยู่ นี่รถเก่า รถเก่า รถใหม่ก็ต้องซ่อม วิ่งก็ไกลอยู่นะครับ แต่ว่ามันวิ่งลาดยางนะครับ มันก็เลยมาออกันอยู่ อ๋อ พระอาจารย์มาจากทางไหนครับ ไม่รู้อาจารย์มาจากทางไหน เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อน หรือว่าเจ้าของสระหรือเปล่า เอา นี่เราก็ បាទ
សុំแค่ได้ 5 รถចាក់ អាតយតាំងពីខាងគោដាំង
អូ បាន បាន បាន
មើលទូឃើញនៅស្វាយ
បាទ ដល់តិម៉ាត់ ជុងម៉ាត់គៀបការសិនទេ ស្នម៉ាត់អូយ
ការចាស់គីនៅហើយ
อ๋อ ครับผม นี่เราก็ เดี๋ยวจะสั่งแงบให้เก็บเลย สระลูกนี้ เพราะว่าเรามีดินเยอะแล้ว
ขัดท่อ
อ๋อ
ขัดท่อจะตายตึ้งเยอะตึ้ง
บาท
ได้ยอยหมด
เนาะ เดี๋ยวบอกให้แงบเริ่มเก็บ สระเลย เพราะว่าเราจะเอาดินทางนู้นง่ายกว่า อันนี้มักไฟเราก็ไปสแตนด์บายอยู่แล้วนะครับ อีกที่หนึ่ง แต่พอดีว่าทางนี้ก็ได้ที่วิ่งกันง่ายๆ อีก โอ้ บ่อดินเราเยอะแล้วทีนี้ จัดไปครับ นี่เรายังมีงานกันทำตลอด เดี๋ยวเราไปหาคุยกับแงบหน่อย โชเฟอร์แงบ ไม่ใช่แงบยอยนะฮะ บอกว่าไม่ต้องเอาเยอะ ให้เก็บมุมเลย เพราะว่า แงบ แงบ เก็บคางโยนติมแตรให้ จอดยอนู่นเลย แต่ตุลอกมุกได้ตรอ พอแล้ว สระลูกนี้แต่งเลย เราได้ที่ลอกแล้ว เราไม่ต้องขยายอีก เราจะขุดเอาหน้าดินที่มันสวยๆ นะครับ เอาไปขาย งานมันก็จะงอกเงย นี่ฝุ่นหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถคุยกับผู้จัดการคริสซะหน่อย ในวันนี้ก็ติดงานศพนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปงานศพด้วย ถ้าไม่ไปงานศพ เอาแมคโครมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาช่วยขุดกัน งานเราวิ่งได้หลายหมู่บ้านเลย นี่ให้จารย์แงบเก็บแล้ว จารย์แงบเก็บเลย ไม่ต้องขยายเพิ่ม อ้าว ทำไมมัน เก็บเลย เก็บเลย นี่ทำงานดีมิ เราก็มีที่ขุดเยอะ นี่เจ้าของขอรถสองรถ เราไม่ปฏิเสธครับ เราจัดให้ นี่ เราก็มีน้ำใจให้กันและกันนะครับ งานเราก็เอาดินไปขายได้ ส่วนเจ้าของที่เขาอยากได้สระเลี้ยงปลาก็ได้ อ๋อ สาวจอย ต้องหักศอก เฮ้ย ลงมาขุดนี่เลย ลงมาขุดนี่เลย โจ้ มาจี้ใจเลย อาจจะลองนะ ลงมาแต่งนี่ เอาดินแต่ตรงนี้หมดพอ นี่ได้ลอกตัวเอง จอมเจียนี่สมโม ก็รอเอาวิ่งไปนู่นเลย เอาไอ้ดินเนี่ย เอาเนี่ย ขุดเนี่ย เป็นสระก่อนนี่นะ เอาทางขึ้นออกเลย อันนี้ถ้าดินเราหายากนี่ สระลูกนี้เราจะเจาะเอาไปอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ดินเรามหาศาลแล้ว ก็เลยก็แต่งให้ลึกประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมาลงอีกก็ได้ ถ้าเขาอยากได้ลึกกว่านี้ นี่น้องเก็บเฮ้ย หมดเฮ้ย บาท ขนมตุกสัน แต่มาตุโลก ไปลอกไอ้ตรงนู้นก่อน ลูกตาก็อ้อยลอกเนาะ ติด พวกกีต้องการหน้าดิน ต้องการหน้าดิน ผมก็ไปเอาหน้าดินก่อน ถ้าเขามีไอ้ถมแปลงๆ เดี๋ยวผมก็มาขุดนี่ เดี๋ยวเอาหมดแหละตรงนี้ แต่อันนี้ก็ให้มันเป็นรูปสระก่อน ความลึกก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาไอ้ตรงเนี้ยขึ้น ល្មមល្អហើយ អូ ចង់បានធំយ៉ាងនេះទៀត អូ ขูดไป បាទ នោះហើយ เดี๋ยวแต่งให้อย่างนี้แหละ ครับผม
តែម៉ាត់ថា បងបានណា
បាទ
បានមកแค่นี้ ស្រែនេះ
បាទ ចាក់ច្រើនឡើយ
ต้องម៉ត់ដេញជូតសិលមិញបាត់ ម៉ត់ទៅ 40 រត់
ចុះមិនដាក់ភឿនម៉ត់เลย
ម៉ត់ មិនចង់បានភឿន ម៉ត់ចង់បានក៏ត្មុកត្មុកនេះ ដាំរបោះដាំអុយបានเลย
ភឿនក៏ដាំរបោះបាននេះ នេះចង់បានមុខដី
យកចង់បានមុខដីចាក់
ว่าមុខដី សុំគីរួតកាត់ត្រោះបានរួចនោះ បានទៀតនោះ អេណា អេ រួតកាត់ត្រេះណាจะបានដែរ
ដល់ជីអានេះ
បាទ
យកតែសើលើ
បាទ
សើក្រោមនេះ វាដាំរបោះបែបនោះ
បាទ
យកតែខ្ពស់លើណាจะដាំបាន
แต่มาរួតเก็บกากี่ข้างนอกท่าน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวจัดให้ เพราะว่าถ้าเราเทพื้นเลย เราเกรดไปมันจะง่าย 40 รถมันก็จะเต็มนู่นละมั้ง ก็ 40 50 รถแล้วมันก็เต็มนู่นแหละ พอดีอะ
ដាក់រិមរិមនោះ 10 រថ ឬក៏ជប់ជប់ 30 រថ ដែលមកដាក់ជប់ជប់ ឈើទៅ ឈើ
จะแบบอัดอัดเอาไว้อะ กี่รถอะ ประมาณ 40 รถก็คือมาตุจะอะไรกี่เจ็ดเรานี่ปุ๊บ มันนี่แต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มือแบบนี้ อันนี้แค่ 20 กว่าเที่ยวเองนี่ อันนี้ถ้าเท 40 เที่ยวก็เต็มพอดี เดี๋ยวต้องเทใส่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 ไปเลย เดี๋ยวมันจะดูสวยกว่า เอา เดี๋ยวจัดให้ ครับผม បាទ នោះហើយ เดี๋ยวเว้นเอาไว้ให้ เป็นหลุมเอาไว้ให้ ครับผม បាទ បាទ ครับผม เดี๋ยวเราไปกับเสี่ยคริสเขาเลย เอา ส่วนคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ